เอาละครับ กลับมาต่อกันใน EP ที่ 55 กันแล้วนะครับ กับเกม Grand Theft Auto 5 นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมายืนอยู่ที่หน้าร้านขายเสื้อผ้านะครับ ชุดสูทแบบ high-end เลยแบบแพงๆเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจกับลุคใหม่นะครับ ลุคนี้ผมไปทำมานะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์นะครับ ก็จะเป็นคนดังแล้วนะครับ ก็แต่งตัวนิดนึง โอเค เนื้อเรื่องในภารกิจ EP นี้เนี่ยจะต่อกับตอนที่เราไปช่วยนะครับ เอาหนังคืนนะครับ มาจากพวกเดวิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เราเข้ามาถึงร้านแล้วไปที่หน้าร้านครับเขาบอกว่าเปลี่ยนชุดทักซิโดของคุณในพอสันบีครับเพื่อเข้าร่วมรอบปฐมทัศน์ของ Meltdown ครับแล้วก็จิมมี่ส่งข้อความมาบอกว่ากำลังจะมาถึงที่ร้านนี้นะครับก็ให้เราทำการเตรียมตัวให้พร้อมครับตรงนี้นะครับผมมีชุดทักซิโดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ผมจะใส่ชุดทักซิโดที่เรามีแหละมันสวยดีนะครับโอเค ต่อไปออกไปหาจิมมี่ด้านนอกร้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใส่ชุดสูทใดๆก็แล้วแต่นะครับในร้านนี้ได้เลยนะครับ ซื้อใหม่นะครับ
Paid this guy to drive us.
ผมเนี่ยได้ทำการจ้างคนขับรถลิมูซีนมานะพ่อไปเข้าขึ้นรถกันดีกว่า เข้าไปในรถลิมูซีนครับ โอ้สวยงามมากจิมมี่
A stretch limo.
รถลิมูซีนก็เหรอ โอ้รสนิยมดีนี่จิมมี่
Oh, that's pure class, Jim. Vinewood Boulevard,
ไววูดระ หว่างโรงภาพยนตร์ Oriental Theater
the Oriental Theater. Open that champagne, Jimbo.
เปิดขวดแชมเปญนะสิจิมโบ้วู้ฮู้
Woohoo! Me and the big dog getting our drink on.
ฉันกับป๊าป๊ากำลังลืม ด้วยกัน
Hey, where you going with that?
เฮ้เฮ้ นั่นแกจะทำอะไรนะ
Woo! My dad's a movie producer!
โอ้พ่อฉันเป็นโปรดิวเซอร์นะเฟ้ ย
Jimmy!
จิมมี่ลงมาเดี๋ยวนี้
Which makes me a movie producer's kid!
แปลว่าฉันก็เป็นลูกโปรดิวเซอร์นางด้วยจิม
Jimmy!
มี่
I'm gonna ride out the next two recessions without ever having to work, and I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on reality rehab show.
ฉันจะได้ผ่านช่วง วิกฤตเศรษฐกิจห่วย แตกโดยไม่ต้องทำงานเลยสัก นิด ฉันจะได้ ขับรถสปอร์ตแล้วก็พียาได้อย่างเต็ม เหนียว ก่อนจะได้ออกไป ออกรายการเรียลิตี้บำบัด คนติดยา
And then
และหลังจาก
I'm gonna sell my story and become really judgmental.
นั้นฉันก็ได้ขายหนังสือ ประวัติของตัวเองแล้วกลายเป็นนัก วิจารณ์
And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too.
แล้วก็ใช้เส้นสายที่ รู้จักกันในสถานบำบัดกลายมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
And I'm gonna make even shittier movies than my dad does, because I don't care about movies like him.
แล้วฉันก็ จะสร้างหนังที่ห่วยกว่าพ่อของ ฉันทำอีกเพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าฉันไม่ได้บ้าหนังเหมือนพ่อฉัน ไงสำหรับฉันมันก็แค่ประตูสู่โอกาสเท่านั้นแหละ
It's just an opportunity thing. Woo! Yeah!
แกเห็น ใช่ไหมลิมูซีนคันนี้นะไอ้ซื่อบื้อเอ้
You see the sleazeheads, losers?
ย
Jizzle in the movie bizzle.
Jizzle and the Movie เว้ย
Hear that, Vinewood?
ได้ยินไหมไววูดได้ยินไหมไว
You hear that, Vinewood?
วูดเฮ้
Hey, I hear it, and I don't like it.
ฉันได้ยินแล้วแล้วก็พ่อ ไม่ชอบเลยนะ
We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard!
เรากำลังจะไปโรงภาพยนตร์ Oriental Theater ไววูดบูร วาดลงมาเดี๋ยวนี้
Get back down here!
จิมมี่
And not to, like,
แล้วอย่างว่าแหละ
gawk at celebrities from behind a barrier.
เผลอจ้องคนดังข้างหลังแผงกั้นนั่นแหละพวกเราได้รับเชิญนะเฟ้ย
We're actually, like, properly invited. V to the I to the B.
รู้จักไหม VIP นะ VIP
Jimmy!
จิมมี่
Read my neck rolls.
อันที่ของฉันสิ
Entitled.
อภิสิทธิ์ชน
E-N-T.
รู้จักหรือเปล่าอภิสิทธิ์ชนน่ะ
Titled. 'Cause I am.
ก็คือฉันนั่นเองจิม
Jimmy!
มี่
Oh, Pop, chill.
ลงมาเดี๋ยวนี้ตรงนี้ไม่มีศัพท์ขึ้นครับเขาบอกว่าเจนเย็นก่อนพ่อผมกำลังดื่มแชมเปญอยู่โอเคมาฉลองด้วยกันมา
I'm done spraying the shizzle. Let's take a drink.
Jimmy, shut up a second.
ครับมี จิมมี่หุบปากเดี๋ยว นี้
Hey, Devin, look.
เฮ้เดวิดฉันต้องบอกนะเรื่องมอล
I need to say about Molly, man, I'm sorry,
ลี่นะคือฉันเสียใจแต่ฉันน่ะไม่ได้เป็นคนทำนะ
but I didn't do it.
ฉันบอกแล้วว่าให้นายใจเย็นก่อนไอ้ เพื่อนเกอเว้ยมันเป็นอุบัติเหตุฉันอยู่ที่นั่น
It was an accident. I was
ก็จริงแต่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออใช่นายคิดจะหลอกฉันนะไมเคิลแล้วนั่นก็เป็นอะไรที่ฉันไม่มีวันลืม
Devin,
ฟังนะเดวิน
I said I'm sorry.
ฉันขอโทษฉันเสียใจฉันบอก แล้วนะว่าฉันเสียใจ
I feel bad for you, but you don't threaten me, because this movie's happening, all right?
แต่คงไม่ เกิดถ้า นายไม่ขู่ฉัน เรื่องหนังนั่นเข้าใจ ไหมเพราะงั้นเรา
So let's just calm down and try to be friends again.
มา พยายามใจเย็นแล้ว ก็ มาคุยกันดีๆเหมือนเดิมดีกว่า แน่นอนไอ้เกิร์ลยกโทษแล้วก็ลืมกันไปจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม โอเคมาถึงแล้วนะครับดูซะก่อนนี่มันงานชนชั้นสูงเลยนะเฟ้ยโอเคมาถึงแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขับรถนะครับมันเป็นฉาก cutscene นั่งรถลิมูซีนมาครับ โอ้ถือว่าแสงสะท้อนสวยมากมากไปที่งานพรมแดงนะครับตรงนี้เราก็เดินลงไปเลยเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่าแสงสะท้อนจากรถเนี่ยคือสวยงามมากนะครับแต่ว่าผมสิ่งนิดนึงว่าผมอะ แอบไปเล่นเวอร์ชันใหม่มาคือสวยกว่านี้เยอะนะครับโอเค มาต่อมาอ้าวตรงนี้สั่งไม่ขึ้นโอเคงั้นก็ข้ามไปครับกำลังเดินเข้างานนะครับ
Who the fuck employed you?
ก็มีพวกเซเลบต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายเลย
Thought maybe I shouldn't shoot sex scenes in a
โอเคนี่ด้านขวามือครับเป็นพระเอกของเราในเรื่องนี้แล้วก็ด้านซ้ายนั่นรู้สึกว่าจะเป็นคนคุ้นเคย บีเข้ามาใกล้ๆเฮ้นี่คือลาโซจากงานพรมแดงของ Meltdown เราดาราดังกับชุดอันสวยงาม ได้แหวกข้างเข้าผ่าอกเข้ามาตามมาเลยเราทำสำเร็จแล้วโซโลมอนพวกเราทำสำเร็จแล้วเต็ม10เลย ไปตายซะไอโชคชะตาถึงฉันจะแก่หนังเหนียวหนังเหี่ยวแต่ก็ดูเฟี้ยวในงานพรีเมียร์ที่ Oriental Theater ใน Vinewood Boulevard ไว้เจอกันข้างในนะไอ้หนูเฮ้ขอบคุณนี่ของนายถ่ายรูปกันตามชอบเลยทุกคนคุณริชาร์ดคุณริชาร์ด สวัสดีครับผมจะขอรบกวนคุณสัก 2-3 นาทีผมรัสโซ จากรายการรุ่งหรือร่วงแต่ผมรับงานแสดงนะถ้าสงสัยว่าโอเคแน่นอนนายน่าจะมาหาฉันนะไอ้หนูฉันมีโปรเจกต์ที่เหมาะกับนายเลยโอ้นายยอดเยี่ยมเลยนะครับเนี่ยมาจู่หอแต๋วแตกยังไงล่ะงานสุดล้ำเลยเหมาะสำหรับนายสุดๆไอ้บ้าเอ้ยเร็วเข้าไม่ไปตรงนั้นเฮ้ยโกหกเข้าใจไหมผมไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะขอร้องมิสเตอร์มิลตัน ขอโทษนะครับขอคำถามด่วนๆนิดนึงเข้ามาใกล้นิดนึงโอเคผมอ่ะปลื้มมากๆปลื้มมากเลยขอบคุณครับ ตอนคุณเล่นเป็นหมีขั้วโลกนั่นคุณต้องกินลูกตัวเองมันแบบว่าโอ้พระเจ้าช่วยมันซึ้งใจมากๆผมก็กอดคุณนะน่าสะเทือนใจผมจริงๆเอาล่ะต้องไปแล้วโอเคขอตัวนะ เร็วเข้าเร็วเข้าตามมาในงานเร็วอ้าวราสโลดิไอเวนเอ้ยไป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  <laughs> ไปแกล้งมันไปแกล้งมัน เดี๋ยวก่อนนะแล้วพวกเธออยู่ไหนเนี่ยสงสัยเธอจะเบี้ยวซะแล้วเฮ้ หวังว่ายังมาไม่สายนะงานนี้จะพลาดได้ไงเดวิดเหรอ นายมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ยเฮ้นางเจ๋งอย่างว่า Meltdown ได้ยินมาว่าไมกี้เราทำสำเร็จแล้ว เรามาถ่ายรูปกันเป็นไง ฉันนายแล้วก็ยอดโปรดิวเซอร์ เป็นเกียรติจริงๆที่ได้ร่วมงานกับนายอย่างที่เห็นฉันอยู่นี่แล้วไม่เหมือนเมียนายหรอกนะสงสัยคงติดธุระที่บ้านซะแล้วล่ะ อ้าวซะอย่างนั้นไอ้บ้าเอ้ยแกได้ตายแน่
Go, Jim, come on.
ไปเร็วจิมมี่เร็วๆเข้าโอเคไมเคิลรู้ตัวทันทีเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นหรอครับแล้วแม่ล่ะ
The girls are in danger.
พวกเธออยู่ ในอันตรายเราต้องกลับไปที่บ้านแล้วไปช่วยครอบครัวของเราครับแล้วก็เดวิดนะครับส่งข้อความมามีเวลา2นาทีครับเพื่อไปช่วยครอบครัวของเรานะครับระหว่างนี้นะครับเราต้องไปถึงบ้านให้เร็วนะครับเกิดอะไรขึ้น
What happened?
This rich asshole's pissed off at me because I didn't shit can the movie.
พ่อไม่รู้ไอ้เศรษฐี ที่ซวยหน้ามันโกรธที่พ่อไม่ยอม ทิ้งหนังเรื่องนั้น จากนั้น ทนายของเขาก็ตายแล้ว
And then his lawyer died, and he just told me he's gonna hurt your mom.
มันก็เพิ่ง บอกว่าทำร้ายแม่ของลูก
You killed his lawyer?
พ่อ ฆ่าทนายของเขาแล้ว
And now he's gonna kill Mom and Tracy?
ตอนนี้เขาจะฆ่าแม่กับเทซี่กันเห รอ
He ain't gonna do anything if I got a say in it.
มันจะไม่ได้ ทำอะไรทั้งนั้นนั่นแหละที่พ่อจะบอก
You fucking killed his lawyer?
แต่พ่อฆ่าทนายของเขานะ
No, I didn't. It was an accident.
ไม่พ่อไม่ได้ทำมันเป็นอุบัติเหตุพ่อไม่ ทำอะไรเลย
I would never do anything to put you in danger.
พ่อจะไม่ทำให้ลูกตกอยู่ในอันตรายหรอกให้ตายสิ
All right,
โอเค
okay.
พวกเขาต้องไม่เป็นไรพวกเขา
They'll be fine.
รับมือได้ดีนี่เขาเป็นแค่คนทำหนังใช่ไหม
They're tough. This is just a movie guy, right? He's not a gangster or anything.
ไม่ได้เป็นนักเลงหรืออะไรใช่หรือเปล่าพ่อ
Not a gangster or anything.
เมื่อกี้ขับรถ ให้ดีนะ
No, he's not a gangster.
ไม่เขาไม่ได้นักเลงเขาแค่รวยมหาศาลเขาบอกว่าเขามีเส้นสายอยู่ในทุกที่เลย
He's just extremely rich. He says he's got all these connections. I'm sure it's just talk.
พ่อคิดว่าเขาคงพูดไปอย่างนั้น ไม่คิดว่ามันจะทำจริงๆ
What's that car?
เฮ้ยบ้าแล้วนั่นมันรถอะไร เนี่ย
All right, Jimmy, you keep yourself concealed.
เอาละจิมมี่ไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะเดี๋ยวพ่อจะไปช่วยพวกสาวๆเอง
I'll go get the girls.
โอเคตรงนี้นะครับเราจะต้องเปิดเข้าไปนะครับเตรียมพร้อมเลยไปตายสัตว์เร็วๆไอ้นี้ยิง headshot นะครับตอนนี้จำเป็นมากสำหรับคนที่อยากได้เหรียญทอง ช่วย ภรรยาเราก่อนมีอีกคนนึงอยู่ข้างในห้องเทซี่เราต้องเข้าไปช่วยนะนั่นไมเคิลอยู่ข้างในกับลูกเราโอเคนี่คือคนที่2นะครับที่เราต้องยิง headshot โอเค ก็ตรงนี้ใช้ perk ของไมเคิลก็ได้ครับแล้วก็เราจะวางบอยิง headshot ให้ได้นะครับเท่ากับว่าสำหรับเหรียญทองจะต้องยิง headshot 2คนนี้แน่ๆนะครับไม่ลูกปลอดภัยใช่ไหมที่รัก หนูคิดว่านะ เราอยู่ข้างในแล้วพวกมันเล่นงานพวกมันซะโอเค
You two stay here.
สองคนนี้อยู่ข้างในก่อนนะ
Keep your heads down.
ระวังตัวด้วยนะที่รัก
Don't you worry about me.
ไม่ต้องห่วงผมไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคได้เวลาบู๊ครับ จัดการทุกคนใน บ้านนี้อย่าให้มันออกไปอย่าให้มันหนีไปได้ เคลียร์บ้านจากพวก แมรี่เวเทอร์ครับขึ้นมาไหมเอาไม่ขึ้นมาแล้วเหรอ เฮ้ยมีมันระเบิดด้วยเหรอโอ้โหไมเคิลนั่นคุณเหรอ เราออกไปได้ไงเนี่ยโอเคเราจะออกไปได้หรือยังยังนะครับยังใจเย็นใจเย็น
Not yet.
ยังรอก่อนโอเคเดี๋ยวสับตรงนี้ผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนิดนึง ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเคลียร์นะครับเส้นทางการเคลียร์แบบง่ายที่สุดก็คือเดี๋ยวเราจะวกไปด้านหลังนะครับออกประตูหลังแล้วก็วกกลับมาด้านข้างของบ้านนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยสำหรับคนที่ได้อยากได้เหรียญทองนะครับใช้เวลาทำภารกิจไม่เกิน6เอ้ยเดี๋ยวบัก เอ้ยทำไมมันไม่ออกทางนู้นใช้เวลาทำภารกิจนะครับไม่เกิน6นาทีครึ่งนะครับแล้วก็ขับรถเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกลับบ้านให้เร็วด้วยความเร็วสูงสุดนะครับผมไม่แน่ใจว่าได้สูงสุดไหมพอดีว่าไปชนอยู่รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ headshot ทั้งหมด12 ครั้งครับอย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่บอกไปคือเราจะต้องทำการยิง headshot เนี่ย2คนนะครับก็คือตอนเข้าไปช่วยอแมนด้ากับเทซี่นะครับอแมนด้าเนี่ยตอนที่เราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ตรงบันไดนะครับส่วนเทซี่ก็คือตอนที่อยู่ในห้องนั่นเองนะครับ2คนนี้จำเป็นต้องทำการยิง headshot นะครับโอเคตรงนี้เก็บ ตัวปฐมพยาบาลครับเราก็ออกประตูหลังนะครับสังเกตได้เลยคือมันจะเป็นเส้นทางที่มันแบบแทบจะบล็อกให้เราแล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหผมมองไม่เห็น โอเคโดนไหม มา โดนไหม เอ้ยโอ้โหติดขอบประตูโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็หลังจากนั้นออกมาทางนี้นะครับแล้วก็อ้อมไปทางข้างบ้านครับเนี่ยครับคือมันจะเข้ามาตามทางอย่างนี้เรื่อยๆไม่งั้นเนี่ยถ้าเราออกหน้าบ้านปุ๊บมันจะเหมือนกับมาตลบหลังเราได้นะครับมันจะยากกว่านิดนึง โอเค โอ้ฝนตกอย่างสวยงามฝนตกฟ้าผ่าด้วยอ้าวหายไปไหนหมด ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรา headshot ไปครบหรือยังนะครับแต่พยายามจะยิงให้เยอะที่สุดละกัน ออกไปจากสวนของฉันนะเว้ยไอ้พวกบ้าโอเคมีมาเติมครับ
Bury you in this yard!
ฉันเนี่ยจะฝังแกไว้ในสวนของฉัน โอ้มีมาอีกนะครับอยู่ดูใน minimap อีกหนึ่งคัน เข้ามาแล้วครับจอดแล้ว มาผมจะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็ลงมา ใช่ไหมเฮ้ยทำไมนิ่ง เหมือนว่า ทำไมมันไม่ลงมาเอ้ยเดี๋ยวผมเอาด้านข้างดีกว่า โอเคเพราะว่า มันจะได้มี หลบได้นะครับเอาสร้างงาน ยังอยู่ในรถนะครับเป็นจุดสีแดงอยู่แต่มันไม่ยอมลงมา มีอันนั้นไงมีอยู่นะครับ โอเคตรงนี้เหมือนจะมุมยิงไม่เห็น เราเข้าไปนิดนึงก็ยังไม่ลงมานะครับโอเคงั้นยิงฟรีใช่ไหมอย่างนี้ ปึ๊บเรียบร้อยเอาต้องยิงก่อนถึงจะลงอันเนี้ย เอาโอเคเรียบร้อยครับหมด กลับไปที่ครอบครัวของเราครับ ไปดูพวกสาวๆหน่อยก็กลับไปที่ห้องของเรานะครับ ฟึบเป็น cutscene เอาเดี๋ยวอ๋อ
Got you.
แกใส่ฉันแน่ไอเวนเอ้ย บ้าเอ้ยมันจะไม่เป็นไร
It's
ไม่มันต้องเป็นแน่ๆโอ้เดี๋ยวก่อนนะนั่นอะไรนะใครปิดไฟ นั่นใครอยู่ตรงนั้น
I'm gonna start shooting!
ออกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะยิงนะเฟ้ย บ้าเอ้ยโบกเรียบร้อยครับ โดน ไอเทมพิเศษบ้องข้าวหลาม
Yeah, you like that.
ใช่เลยแกชอบใช่ไหมล่ะเอาไปเต็มๆเลยเอาซะงั้นผิดคน ออกไปจิมมี่ออกไปจากหน้าฉัน
I thought I was on that guy.
ผมนึกว่าเป็นเขาซะอีกนะเนี่ย
So you sit on his face?
แกเล่นนั่นทับหน้ามันเนี่ยนะมันเรียกว่าท่า
It's called teabagging.
teabag นะ พ่อ
I really fucked him up good though, huh?
ผมเล่นมาสน็อกเลยใช่ไหมเนี่ย
Hey, listen, I'm gonna make a call.
เอาล่ะฟังนะพ่อจะออกไปขอความช่วยเหลือก่อนทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยอยู่ในนี้ก่อนนะ โอเคแล้วก็ จบภารกิจนะครับตรงนี้สำหรับภารกิจนี้แต่ว่าเนื้อเรื่องยังไม่จบนะครับภารกิจ Meltdown ครับใช้เวลาภารกิจไป10นาทีนะครับประมาณซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้6นาที30วิครับเหยียบให้มีตรงนี้ได้แค่ 82% นะครับซึ่งเราจะตั้งให้ได้ 100% ยิง headshot 12/12 ครบนะครับแล้วก็สุดท้ายอย่างที่บอกไปก็คือตอนช่วยแมนด้ากับเทซี่เนี่ยให้ยิง headshot ครับ ภาพตัดมาครับ
Came to my house, Lester.
พวกมันบุกมาที่บ้านของ ฉัน
My house!
บ้านของฉันนะ
So I asked Amanda and the kids to move out.
ฉันเลย ขอให้แมนด้ากับลูกๆเนี่ยออกไปอยู่ข้างนอกสัก 2-3 วันฉันไม่ชอบที่ต้องพูดนะแต่ว่าพวกเรเวเทอร์เนี่ยไม่มีข้ออ้างไม่มีเหตุผลที่ต้องมาฆ่านายแม้แต่ เดวิด เวสตันก็ตาม
I ain't looking for perspective,
ฉันไม่อยากจะมองหามุมมองแผนการนะ
Lester.
เลสเตอร์
They came after my family.
พวกมันตามล่าครอบครัวฉันก็ได้จะให้ฉันพูดไงล่ะ เรื่องนี้จะเปลี่ยนเป็นแผน มีผลกับแผน
Hell no.
ปล้นแบงค์หรือเปล่าไม่เราจะเดินหน้าต่อ
We move on that right away.
ก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้
Before it gets any hotter.
โอเค งั้น work เลย ไปเจอกันทั้งที่บาร์ของแฟรงกลินกับเทเวอร์นะ โอเค เท่ากับว่านะครับ งานปล้นแบงค์เนี่ยยังมีอยู่นะครับ เราก็แน่นอนครับ มีตัว H ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มันคือภารกิจใน EP หน้านั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็ไม่มีผลต่อภารกิจของการปล้นแบงค์ เราก็มาดูภารกิจปล้นแบงค์ใน EP หน้ากันนะครับ ก็สำหรับใน EP นี้นะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ